สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องนะคะ พอดีว่าแม่อยากดูนะคะ อยากดูเป็นวิดีโอก็นี่ไงน้องเรา นี่ไง อ่ะพูดฮัลโหล แม่จ๋า แม่จ๋า10 เดือนนะคะ เดินแล้วเนี่ย มันไม่คลานนะคะ มันเดินเลย ดูกล้องดูกล้อง นี่ไง เริ่มพัดตึง พัดตึง พัดตึง คุยกับเขาหน่อยลูก ไม่เห็นจะพูดอะไรเลย พูดอะไร ฮึ ฮึ อ้า อะอะ โอ้ย โอ้ย มันไม่พูดอ่ะ ฉันก็หมดปัญญาที่จะทำแล้วนะ นี่ อ้วน ดู ว้าว ร้องเพลงให้ฟังหน่อย แวบเดียวแค่ดูมาทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ ดูนี่ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอย มาคุยกับแม่นี่มา
คุยกับแม่แจ๊กสิ
อัดวิดีโอ
ติงติงติงติละลิงติงเอาแม่แจ๊กแม่แจ๊ก จ้าสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
บ่ต้องเอิ้นบ่ต้องเอ่ยชื่อมัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่แจ๊กจ๋า แม่แจ๊กจ๋า
หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อปลายฟ้าเป็นลูก ใครลูกใคร ลูกใครลูกแม่แม่ฝน ใช่ไหม
กิบว่ากิบไปใส่ว่ากิบกิบเป็น
มันดื้ออ่ะ <laughs> มันดื้อดื้อมาก ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเพิ่งกลับมาจากวิทยาลัยนะคะวันนี้ก็ แม่อยากดูอะไรอย่างนี้ก็เลยอัดให้แม่ดูนะคะแม่บอกว่าอัดเป็นวิดีโอให้ดูหน่อยค่ะลูกค่ะแม่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวไปป่าเดินทางไปหาที่ตักมาก่อน
แม่บอกแป๊บหนึ่ง ยายบอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหากิ๊บปักให้มันก่อน จะสวย มันจะสวยให้ดู ก็ดูเงาหน้าพี่มันไปก่อนนะคะ ใครอยากฟังเพลงอะไรขอมาเดี๋ยวร้องให้ฟังเวอร์ ว้าว <laughs> ว้าว คือตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ก็เลยไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ มีแต่คนบอกว่าทำไมไม่พักหอเพราะว่า
เอา
เปลืองนะคะ
เอา
ที่สุด
เอาไปแม่
มา มานี่เร็ว เดี๋ยวไป
เอานั่นมาแม่แก
เร็วๆมันจะหมดเวลา เอา
หัวหลัง เกี่ยวหัวมันนั่นไรนะมันหัวหลังเลย
หัวล้านอะ น้องกับพี่ไม่เห็นเหมือนกันเลย แต่มันเรียกเขาว่าแม่นะ แม่มันเรียกเขาว่าแม่แม่ ดู แมวเป่าเด้อแมวเป่าอุ้ยแมวเป่า <laughs> มาพี่มา ดู มันดื้ออะ
รูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ดื้อที่สุดอะ
ถ่ายรูป
นี่ไง มันนอนตักว้าว <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้ม
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยจ๊อกอะ ยิ้มหวานหน่อยเนี่ย นี่ไง ยิ้มหวานหน่อย
เอาไปแม่นมึงไหม
<laughs> ล้างน้ำฝนต้องทำปากหมู อุดอุด นะคะ ดูสิฟันไม่เท่ากันอะ รีเทนเนอร์สีไม่เหมือนกันอะไม่ match กันเลย ดูมันเป็นสองกระจก
คนมันยังแบบไหน
แม่ เอาอันกระจกกับอัน ดินสอเขียนแต่ตามมาไว้นั่นนั่นเอาไปไว้นั่น ใส่บไดเนาะ ดู มันไปเล่นกระจกเขา ขี้เกียจพูด ถ้าไม่ ว่าอัดวิดีโอนะ ไม่อ่านให้แม่ดูนะ ไม่อ่านแล้ว ขี้เกียจ ดู มันดื้ออะ ดู
เออ
อะไรเนอเปลี่ยนแขนมันมาขัวนะฝน ดูแขนมันนะสีดำๆ
เออ
ดูแขนเห็นบ่เนี่ย
เออฟังข้างไป
ดูมันมานอนใกล้ๆเท้าเขา <laughs> อยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่า อาเจ้ อุ้ย ตกอ่ะ อ้าวบ้าบ้าบ้าอุ้ย มากัดขาทำไมอ่ะ มากัดขาทำไมอ่ะ ไปไหน แมวเป่าเดืออยู่นั่นน่ะ มันดื้ออ่ะ โอ้โห ถ้าได้ลูกแบบนี้นะ ปวดหัวตาย อ่ะ ไปเด้อแมวเป่าแมวเป่าเด้ออยู่ทางนั่นน่ะ แมวเป่าตัวบักใหญ่เด้อนั่นน่ะ
ค่ะไม่ดีเลย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็
นี่ยังแดงแดง
เฉยๆอัดให้แม่ดูนะคะ
โอ๊ย
สบมาก
นี่เอากีบออก มึงแม่เอานี่นี่นะปักกีบอีก เอาฝนนี่กีบอันนี้ไหมฝนนี่นี่มึงอยากกัดปักอันนี้ มันหัวหลาน
ไม่มีผมนะคะ แต่อยากปัก นี่ไง
แม่มันให้ส่งแม่สวัสดีสวัสดีแม่ก่อน
นี่ไง นี่ไง
สวัสดีค่ะสวัสดี
มันจะเลย10 นาทีแล้วเร็วๆ
เร็ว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 
สวัสดี สวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูหนังก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
อุ้ย
แม่เลย
ก็ไม่พูดเนาะ บ๊ายบาย มันจะครบ10นาทีแล้ว เดี๋ยวมันเขียนไม่ได้